พุทธังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา
กลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการพระเครื่องเมืองสยามนะครับคุณผู้ชมยังคงอยู่กับคุณโอ๊ตบางแพและผมธัญนพตระกูลโชคดีนะครับช่วงนี้เราจะมาต่อยอดกันนะครับในส่วนของการดูพระที่พี่โอ๊ตสะสมเอาไว้นะครับเราได้เกริ่นไปแล้วนะฮะมีมากมายหลายองค์ทีเดียว
ครับ
ขอเริ่มที่หลวงปู่หลิวก่อนเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
ครับ
นี่ฮะ ครับเป็นไงฮะ
อันนี้คือเต่ารุ่นแรกของท่าน
ครับผม
สร้างปี 2516 เป็นวัตถุมงคลรูปเต่าที่ถ้า เราพูดถึงวัตถุมงคลที่เป็นรูปเต่า
ครับ
คงไม่มีใครรู้จักไม่มีใครไม่รู้จักหลวงปู่หลิว
อืม
ครับผมอันนี้ก็คือเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงอีกองค์หนึ่งของจังหวัดนครปฐม
นะครับ ครับ
ในด้านการทำมาค้าขายครับ
เป็นเอกลักษณ์ของท่านเลย
เอกลักษณ์ของท่านเลย
จะเห็นได้เลยนะฮะหลายๆครั้งที่เวลาเราไป เข้าร้านที่เขาทำเกี่ยวกับธุรกิจการค้าการขายเนี่ยจะบูชาหลวงปู่หลิว
ใช่ครับ ไม่เป็น
ที่นั่งอยู่บนเต่า
ใช่บูชาผักบุ้ง
นะครับ ถูกต้องนะครับ
ครับ
คือรายการของเราเนี่ยเคยทำเรื่องราวประวัติหลวงปู่หลิวไปแล้วแต่อยากให้พี่โอ๊ตเล่าอีกสักครั้งหนึ่งเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ไม่ได้ดูตอนนั้นนะฮะได้รู้จักประวัติหลวงปู่หลิวคร่าวๆเชิญครับ
ครับ หลวงปู่หลิวนี่คือ ท่านไม่ได้สร้างวัตถุมงคลครั้งแรกปี 2516 นะฮะ
ครับ
ท่านสร้างวัตถุมงคลตั้งแต่ปี 2500 เป็นพวกพระเนื้อดินเป็นตะกรุด
อืม อ๋อ
เป็นเชือกคาดเอว
ครับ
หลวงปู่หลิวเดิมเนี่ย ท่านไปเรียนกับกะเหรี่ยงคือท่านถูกโจรปล้นแล้วก็ ทำไงก็สู้โจรไม่ได้ท่านก็เลยเกิดความเนื้อต่ำใจก็ตัดสินใจไปเรียนสายเวทจากหมอเขมร
ครับ
ก็ไปกับพี่น้องกัน
ตอนไปเรียนนี่คือเป็นฆราวาสอยู่ตอนนั้น
เป็นฆราวาสเป็นฆราวาสไม่ได้บวชไม่ได้บวชเดินทางไป
ยังไม่ได้บวชด้วยนะฮะครับผมฮะ ครับ
แล้วก็ ท่านเกือบจะไม่เรียนเพราะว่าญาติท่านคนหนึ่งอะเสียชีวิตระหว่างการเดินทาง
ครับผม
อีกคนหนึ่งก็เลยกลับอีกคนหนึ่งเสียชีวิต
ครับ
แต่มีท่านที่ตั้งใจแล้วว่าจะไปเรียน
จะไปให้ได้
ก็ไปเรียนพอไปเรียนกลับมาก็
ครับ
มาสู้กับโจรนู่นนี่นั่นจนโจรไม่กล้ายุ่ง
ครับ
จนถึงท่านได้บวชพอบวชเสร็จหลวงปู่หลิวท่านเป็น
อ๋อ
คนขยันไขว่คว้าหาความรู้
อืม
คำพูดของท่านคือใครเก่งกว่าเราเราเรียนหมด
ครับผมอ๋อ
ท่านจึงมีวิชาหลายๆอย่างเยอะ
ครับ
แล้วด้วยความที่ท่านเป็นพระเมตตา
อืม
เป็นนักพัฒนาท่านถึงได้ไปสร้างโบสถ์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาในหลายๆที่
ครับ ครับจนทำให้วัดของท่านเนี่ยโอ้โหปัจจุบันนี้สวยงามมากๆเลยนะฮะ
เต่ารุ่นนี้ที่ดังเพราะว่าตอนที่ท่านจัดสร้างครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ท่านก็ได้ไปปรึกษากับสหพันธมิตรท่านคือหลวงพ่อจุ่นวัดเขาสะพายแล้งและหลวงพ่อบ้องห้วยผักชี
ครับ
ว่าอยากจะสร้างวัตถุมงคลสักอย่างหนึ่งที่มันดี
อืม
ที่มันครอบคลุมจะทำยังไงดี
ครับ
หลวงพ่อจุ่นก็บอกว่า ท่านเก่งทางไหนถนัดทางไหนท่านก็ทำสิ่งนั้นไปท่านก็เลยทำเป็นเต่า
ครับ
ซึ่งวิชาพญาเต่าเรือนเนี่ยท่านได้มาจากหลวงพ่อย่นวัดบ้านคล้อง
อืม อืม
เพราะเดิมท่านเป็นคนโพธาราม
ครับผม
วัดสุดท้ายที่ท่านเป็นมรณภาพก็คือวัดหนองอ้อโพธารามนั่นคือวัดบ้านเกิดที่แกสร้างรุ่นสู่มาตุภูมิ
อืม ครับผม
คือกลับบ้านเกิดในปี
กลับบ้านเกิดอ๋อครับผมนี่
43ครับ ท่านก็คิดแล้วว่าจะทำเต่า แต่เต่าเดิมของพระย่นเนี่ยเป็นพระพุทธ
ครับ
แต่ตัวท่านคิดเองให้เป็นสังกัจจายเพราะว่าสังกัจจายหมายถึงความ
ครับ
มั่งคั่งความเมตตาค้าขาย
นะฮะนี่
ท่านก็เลยสร้างวัตถุมงคลรุ่นนี้มาคือเป็นรุ่นที่ท่านตั้งใจสร้างจริง
ครับ ครับแล้วก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ๆใช่เต่าคืออายุยืน
ครับ อืม
สังกัจจายคือความอุดมสมบูรณ์โภคทรัพย์ใช่ครับก็เลยเป็น
ก็โภคทรัพย์ ครับผมแล้ว วิธีการดูแยกแยะของแท้ของเลียนแบบมีตำหนิตรงไหนฮะแนะนำหน่อย
ผมต้องเรียนอย่างนี้ว่า ไม่ใช่เฉพาะหลวงปู่หลิว
ครับ
พระทุกรุ่น ทุกแบบในประเทศนี้มีความสำคัญอยู่2อย่างคือ 1 พิมพ์
ครับ
2 เนื้อ
อืม
พิมพ์เนี่ยยังไงปั๊มมาจากแม่พิมพ์ตัวเดียวกันมันต้องเหมือนกัน
ครับ
ยกตัวอย่างง่ายๆเราเคยกินวุ้นร้านหนึ่งทำเป็นรูปหัวใจ มีคนซื้อวุ้นมาฝากเราเป็นรูปดาวแล้วบอกว่ามาจากร้านนี้เราก็รู้แล้วว่าไม่ใช่
อืม
เหมือนเรารู้ว่า
พิมพ์มันไม่ใช่
มันเป็นพระเก๊พิมพ์ไม่ใช่นั่นเอง
ครับผมอืม
เซียนพระบางคนที่เขาหยิบพระมาดูตาเปล่าแล้วบอกว่าเก๊เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ว่าบางคนบอกเอ้ยไม่ส่องเลยทำไมรู้เพราะมันพิมพ์มันไม่ใช่อยู่แล้ว
ครับเพราะพิมพ์มันไม่ใช่ มันไม่ต้องดูอะไรแล้วนะฮะ
ใช่ฉะนั้น
ครับ
ในความเป็นเต่ารุ่นแรกเนี่ย นอกจากพิมพ์หน้าพิมพ์หลัง
ครับ
ก็จะต้องมาสำคัญที่
เนื้อหาอ๋อครับผม
รอยตัดข้าง รอยตัดข้าง ให้ดูง่ายๆก็ด้านหลังท่านเสี้ยนจะเยอะๆถ้าเกิดกล้องดูได้นะจะมีเสี้ยนวิ่งเยอะๆที่เกิดจากการแกะบล็อกแล้วก็ตัวตัดด้านล่างเนี่ยตอนแรกเนี่ย
อ๋อ ครับ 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 ครับ
ตัวตัดเป็นคม
ครับ
ตัดก็ขาดเลยแต่พอตัดไปนานๆตัวตัดมันเริ่มไม่คมเริ่มทื่อ
ครับ อืมอืม
ก็จะเกิดเป็นรอยปิ้นสองข้างที่เขาแยกเรียกเป็นชื่อตัวผู้ตัวเมีย
ครับผม ครับอยู่ตรงไหนพี่มันจะปิ้นตรงหางแถวๆหางใช่ไหม
อยู่ตัวด้าน ตรงด้านสุดเลย
ครับ
เนื้อระหว่างข้างหางสองข้าง
ครับผมอ๋อ
ถ้าพี่ส่องดูพี่เห็นนะครับ
อืมครับผมนี่มองได้ตาเปล่าก็เริ่มเห็นแล้ว
ซึ่งไอ้รอย ใช่ซึ่งไอ้ตัวตัดปิ้นๆแบบเนี้ยเราก็รู้กันว่าของเก๊ทำเลียนแบบได้ยากหรือไม่ได้เลย
นะครับ อ่า ครับผมนี่เนี่ยอันนี้คือที่มาจากการศึกษาอย่างถ่องแท้นะ
ครับ ใช่ครับ
คือรู้ว่าไอ้รอยปิ้นนี้มาจากไอ้บล็อกที่มันถูกกระแทกตัดบ่อยๆ
ถูกครับ
จนกระทั่งคมมันเริ่มสึกหายไป
ผมก็จะกล่าวไปดีว่าคืออันนี้คือเนื้อทองแดง
นะครับอืมครับ อ่าครับ
แล้วเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นแรกมีเนื้อนวะด้วย
ครับ
ซึ่งเนื้อนวะเนี่ย ดูง่ายคือพลิกด้านหลังมาเนี่ย
อืม
จะรู้เลยเป็นนวะหรือทองแดงเพราะตัวตัดคนละตัว
ครับ อืม
ตัวตัดนวะจะใหญ่กว่าทองแดง
อ๋อจำไว้ให้ดีนะฮะ
คือเกิด คือนวะเนี่ยสร้างทีหลังทองแดงแน่นอน
ครับผม
ตัวตัดทองแดงเนี่ยตัดมันทื่อแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเอาไปตัดนวะอีกตัดไม่เข้า
ไม่ได้ต้องทำใหม่
ต้องทำใหม่
นี่นะครับก็เลยใหญ่กว่าเดิม
ครับ ก็เลยใหญ่กว่าเดิม
ครับผมอ่ะต่อไปนะฮะ
ครับ
เนื้อเงิน
อันนี้ก็เป็นรุ่นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งของหลวงปู่คือรุ่นปลดหนี้
ครับ อืม
รุ่นปลดหนี้นี่สร้างในปี 36เมื่อกี้ผมลืมบอกว่าหลวงปู่หลิวเนี่ย
ครับ
วัดแรกที่ท่านอยู่เนี่ยคือวัดสนามแย้ เต่ารุ่นแรกเนี่ยปี16เนี่ยท่านสร้างตอนที่ท่านอยู่สนามแย้
ครับ
และท่านก็ไปสร้างโบสถ์ต่อที่วัดไซทองพัฒนาด่านมะขามเตี้ย และนี่ก็คือวัดที่ท่านมาอยู่วัดไร่แตงทองที่โด่งดังอันนี้คือ
ครับ อืม ครับ
รุ่นปลดหนี้ปี 2536 อันนี้สร้างที่วัดไร่แตงทอง
ครับ
ไม่ใช่วัดสนามแย้เหมือนเต่ารุ่นแรกครับ
สวยมากนะฮะองค์นี้
สวยมากก็
ครับ
แรงแซงหลายๆรุ่นเพราะว่าพุทธคุณที่คนเอาไปใช้แล้วสามารถทำมาค้าขายได้ดีมีหนี้มีสินแล้ว
ครับ ปลดหนี้ได้
ปลดหนี้ปลดสินได้จริงจนคนให้ความนิยมแล้วก็เช่าหากันในแพงๆในปัจจุบัน
ครับผม
วิธีการดูเต่ารุ่นปลดหนี้ก็คือ โค้ดนี่อย่างแรกเลยโค้ดนี่สำหรับพระ
ครับ
ทุกรุ่นทุกแบบในประเทศไทยอยู่แล้ว
ครับ
โค้ดต้องตัวเดียวกัน
บริเวณนี้
แต่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อทองแดงจะต่อโค้ด
ครับ ครับ
ด้านล่างด้านล่างซ้าย
ด้านล่าง ครับเสมอไปคือไปต่อตัวอื่นไม่ได้ไม่ได้
เสมอไปเสมอไป คือไอ้ตรงอื่นมันก็ตอกได้แต่
แต่ต้องตรงนี้
หลักๆคือมันต้องตรงนี้
ตรงนี้โอเคครับผม
นวะก็จะอยู่ด้านบนซ้าย
อืม
เงินจะอยู่บนขวา
ครับผม
ครับถ้าทองคำตอก2โค้ดเลย
ครับ
ต้องเรียนอย่างนี้ว่าโค้ดทองแดงกับโค้ดในพิเศษไม่เหมือนกัน โค้ดในพิเศษจะเป็นรูปเจดีย์แบบเนี้ย
ครับอืมนะฮะต่อไปครับ
ครับผม ครับ
หลวงพ่ออะไรฮะ
อันนี้ก็เป็นพระเก่าๆเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดธรรมนบ
ครับ ครับเล่าประวัติท่านคร่าวๆหน่อยฮะ
สร้างในปี
ครับ ประวัติท่านเป็นไงฮะ
2462 ประวัติท่านพ่อแดงนี่คือท่านเป็นพระยุคเก่าของเมืองราชบุรี คือในตอนนั้นเนี่ยในจังหวัดราชบุรีเนี่ย เราต้อง ผมกล่าวถึงองค์นี้ก่อนได้ไหม
ได้ครับได้ครับทางนั้นองค์นี้ก่อนนะฮะ
อันนี้คือเหรียญเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์
ครับ
เจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เนี่ยหรือท่านช่วงบุญนาคเนี่ยท่านถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญกับจังหวัดราชบุรีมาก เราเคยสังเกตไหมว่าทำไมพระราชบุรีเนี่ย ถึงได้สร้างก่อนพระจังหวัดอื่นๆใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ในการศึกษาพระเครื่องเราต้องรู้ถึงประวัติศาสตร์ด้วย
ครับ
ท่านเป็นคนขุดคลองดำเนิน
ครับ
ในปี 2409 คือตอนนั้นน่ะ
ครับผม
ท่านมีหน้าที่ สำเร็จราชการแทน
ครับ
รัชกาลที่ 5 ของเรา
อืมครับ ท่านก็ควบคุมการขุดคลองราชดำเนิน
คลองดำเนินสะดวก
ดำเนินสะดวกครับผม
คือ เราก็จะรู้แล้วว่าก่อนปี 2509 เนี่ย การที่เชื้อพระวงศ์จะเสด็จไปราชบุรีเนี่ยคงจะยากลำบากมากเพราะไม่มีคลอง
ครับผม
ฉะนั้น
อืมรถอะไรก็สมัยนั้นถนนหน้ทางก็ไม่มี
การที่โอ ไม่มีอยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
ครับผม
ฉะนั้นปุ๊บ ราชวงศ์จักรีเนี่ยถ้าพูดถึงเนี่ยคนส่วนมากก็จะเข้าใจว่า
ครับ
อยู่ที่กรุงเทพแต่จริงๆรัชกาลที่1เนี่ย
ครับ
สมัยก่อนราชบุรีไม่ได้เป็นจังหวัด ราชบุรีเป็นหัวเมืองหัวเมืองหนึ่งของอยุธยา
ครับผม
ซึ่ง รัชกาลที่1เนี่ย
ครับ
ตอนนั้นรับตำแหน่งเป็นหลวงยกกระบัตร เป็นเจ้าเมือง
ครับ
ที่ปกครองอยู่ที่ราชบุรี
อ๋อ ครับผม
ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น ลูกท่านหลานท่านหรือแม้กระทั่ง พระมเหสีท่านก็เป็นคนณบางช้าง
ครับ อืม
จึงทำให้มีการ
ครับ
มีการเสด็จสืบต่อ
อืมครับผมครับผม
กันกับราชบุรีบ่อย
คือครับท่านเลยเสด็จไปบ่อยๆที่นั่น
คือเมื่อร.5ท่านเสด็จได้ดำเนินไปราชบุรี
ครับ อืม
หรือว่าเชื้อพระวงศ์ที่อยู่ทางนู้นเคารพ เกจิอาจารย์เก่าๆของราชบุรีจึงมีการเอาพระราชบุรี
ครับผม
มาทำเป็นเหรียญ
อ๋ออื่นๆนะครับผม
ก่อนพระจังหวัดอื่นๆ
ครับก็เป็นที่มา
เมื่อ ก็เป็นที่มาครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็
ครับ
อย่างเหรียญ ให้สังเกตง่ายๆเลยว่าการที่เราจะสร้างเหรียญพระเกจิได้เนี่ย ต้องมีรูปถ่าย
ครับเป็นต้นแบบ
ไปให้โรงงานแกะบล็อก
อืมครับ
ถ้าไม่มีรูปถ่าย
ยาก
ใครจะนั่ง
ครับผม
นึกได้ว่าท่านหน้าตาเป็นยังไง
ใช่ถูกต้องครับ
ฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นเหรียญเก่าๆหรือรูปถ่ายเก่าๆเนี่ย
ครับ
จึงเกิดในจังหวัดราชบุรีและพระสายลุ่มน้ำแม่กลอง
ค่อนข้างมากครับผม
ก่ อนและค่อนข้างมากด้วยความที่ ลูกศิษย์ลูกหาเป็นเชื้อพระวงศ์เยอะเป็นเจ้าคุณเจ้าขุนมูลนายเยอะ
ครับ
อย่างนั้นเองหลวงพ่อแดงวัดธรรมนบท่านก็เป็นพระในเนี่ยอำเภอบางแพบ้านเกิดผมนะครับผม
ครับ ท่านเก่งเรื่องอะไรฮะ
โอ้โหไอเรื่องความแคล้วคลาดในสมัยก่อนพระสมัยก่อนทุกองค์เนี่ย
เหนียว
ท่านต้องนั่งวิปัสสนาท่านต้องธุดงค์
ครับ
จิตนิ่งจริงถึงจะเสกของได้ขลัง
ครับ
หลวงพ่อแดงนี่ถ้าพูดถึงความแคล้วคลาดถ้าใครแขวนแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย
ครับ
ช่วยให้คนรอดตายมานักต่อนักครับผม
อันดับหนึ่งนะฮะของเลียนแบบมีไหมฮะ
ครับ มีแน่นอนพี่แต่ อย่าลืมว่าเหรียญ246กว่าเนี่ยต้องเป็นข้างกระบอก
ครับ
เมื่อเป็นข้างกระบอกห่วงก็ต้องมาเชื่อมทีหลัง
ครับ
ถ้าเราไปเจอเป็นข้างปั๊ม
อืมไม่ใช่ละ
ก็ไม่ใช่เทคโนโลยียุค 2462 แน่นอนครับ
ครับผมนะฮะเป็นยุคนี้แหละฮะที่มันทำปลอมขึ้นมาฮะต่อไปครับ
ครับ <laughs> อันนี้ก็เหรียญหลวงปู่เข็มวัดม่วง
ครับเล่าประวัติท่านหน่อยฮะหลวงปู่เข็มวัดม่วงคร่าวๆคร่าวๆครับผม
เมื่อกี้พ่อแดงทำนบนั่นอยู่บางแพ
ครับ
อันนี้ปู่เข็มวัดม่วงอยู่บ้านโป่ง
อืม
หลวงปู่เข็มวัดม่วงท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ในสมัยก่อน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวกะเหรี่ยงชาวพม่าหรือแม้กระทั่งชาวไทยเองเนี่ยให้ความเคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากเพราะว่าการบวชสมัยก่อนอุปัชฌาย์มีน้อย
อืม ครับ อืม
ถ้าจะบวชกะทีต้องนัดมาทีหลายๆคนแล้วมาบวชทีเดียว
ครับ
ฉะนั้นท่านถึงเป็นที่นับถือของชาวมอญชาวกะเหรี่ยง ชาวไทยมากในเขตอำเภอบ้านโป่ง
ครับ
ครับ สังเกตว่าพระเหรียญเก่าๆของราชบุรีในสมัยก่อนเนี่ยที่มีการสร้างเหรียญขึ้นเนี่ยส่วนมากจะเป็นอุปัชฌาย์แทบเกือบทั้งหมด
ครับเพื่อเทิดทูนท่านนะฮะ
ครับผม ใช่คุณงามความดีที่ท่านสร้างไว้ลูกศิษย์ลูกหาไม่อยากให้ลืมท่าน
ครับและ ครับของเลียนแบบมีไหมฮะ
ครับ อ๋ออันนี้มีแน่นอนครับ
ครับแล้วเป็นไงดูตรงไหนยังไง
มีแน่นอน ก็เหมือนกันครับในเหรียญเก่าๆก็จะเป็นเหรียญ
อ่าครับผม
ขอบกระบอก
ครับ
ห่วงเชื่อม
ครับแล้วก็ดูพิมพ์
พิมพ์หน้าพิมพ์หน้าพิมพ์หลังเป็นหลักความคมความชัดแล้วก็ความเก่าของเนื้อโลหะ
ครับผม
ครับผม
ต่อไปฮะ
อันนี้เป็นเหรียญที่เพิ่งจะเฉลยไปหนังสือศึกษาสะสม
ครับ อ่า ครับผมทำไมฮะเหรียญนี้คือขอย้อนกลับไปมีปัญหาเรื่องเหรียญนี้ยังไงฮะ
ครับผม คือเหรียญนี้เป็นเหรียญพระพุทธ
ครับ
ที่เขียนว่าหลวงพ่อขาวแดง
อืม
สมัยก่อนเนี่ย เราไม่รู้คือเขาเอาไปเล่นหาเป็นพระที่ไม่รู้วัด
ครับ
ครั้งแรกใช้เล่นเป็นพระพิจิตร
อืม
เมื่อไปถามคนพิจิตรคนพิจิตรว่าไม่มีเหรียญนี้
ครับผม
ก็ ในชื่อของคำว่าหลวงพ่อขาวแดงไปตรงกับพระที่จังหวัดประจวบก็เอาไปเล่นหาเป็นเหรียญของจังหวัดประจวบ
ครับผมแต่ปรากฏว่า
คนประจวบก็บอกว่านี่ไม่ใช่พระมาเรา
ไม่มี อ๋อฮะ ครับ
พอวันหนึ่งผมได้มีโอกาส ไปทำประวัติพระเกี่ยวกับ
ครับ
ทำหนังสือพระราชบุรีก
อืม็
เข้าไปวัดปกเจริญ วัดปกเจริญมีพระพุทธศักดิ์สิทธิ์อยู่องค์หนึ่งชื่อหลวงพ่อแดง
ครับผม
ก็ไม่ใช่หลวงพ่อขาวแดง
ครับชื่อยังไม่ตรงอีกแค่คล้ายๆแค่คล้ายๆอืมครับ
ก็ชื่อไม่ตรงก็ ผมก็เลยไปได้คุยกับเจ้าอาวาสเจ้าอาวาสก็หยิบหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือประวัติ
ครับ
ถึงได้รู้ว่า เหรียญเนี้ย
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ย หลวงพ่อแดงเนี่ยเดิม
ครับ
ชื่อที่ใช้จดอยู่ในกรมศิลปากรคือหลวงพ่อเขาแดง
อ๋อ
ในสมัยที่หลวงพ่อจื
ครับ
ออาทะโล
อืม
ฉายาอาทะโลนะครับหลวงพ่อจืออาทะโลไปเป็นเจ้าอาวาสที่นั่น
ครับ
ท่านเอาพระป่าเนี่ยไปทอดที่วัดคงคาท่าดินแดง
อืม
ท่านก็ไปเจอพระพุทธศิลาแดงเนี่ย วางอยู่ข้างโบสถ์
ครับ
ท่านก็เลยขอกลับมาประดิษฐานคือเหมือนกับท่านมีนิมิต
ที่วัด อ๋อ
จูงใจกันก็ขอหลวงพ่อพระที่วางอยู่ข้างโบสถ์เนี่ยมาประดิษฐานที่วัดปกเจริญ
ครับๆ ครับ
แล้วก็ไปจดชื่อในกรมศิลปากรว่าหลวงพ่อเขาแดง
อืม
ในสมัยนั้นผมเข้าใจว่าก็คงเรียกหลวงพ่อเขาแดง
ครับผม
แต่มันเรียกยาก
อืมคนก็
พอนานๆเข้าก็เหลือหลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดง
เริ่ม หลวงพ่อแดงหลวงพ่อแดงครับผมอืม
ก็เลยกลายเป็น เหรียญนี้คนก็เลยลืมชื่อแต่ ทำไมผมถึงยืนยันได้ว่าเหรียญนี้คือเหรียญหลวงพ่อแดง วัดปกเจริญ
ครับหรือหลวงพ่อเขาแดงเนี่ยอืมครับ
หันไปด้านหลังเหรียญ ครับ
มา
อักขระขอมหลังเหรียญเนี่ยอ่านว่าอาทะโลนั่นคือฉายาของหลวงพ่อจือ
อ๋อ ครับที่ท่านไปอัญเชิญพระกลับมาอืม
เจ้าว่าที่เป็นผู้สร้างเหรียญนี้ขึ้นในปี 2474 ใช่
2474นะครับ โอ้โฮนี่
ครับคือในเหรียญทุกเหรียญเนี่ย เขามีหลักฐานยืนยันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราได้ศึกษาไปถึงการอ่านอักขระขอมหรือไปศึกษาว่าถึงตรงนั้นหรือยัง
ครับผม อืม ถึงตรงนั้นหรือยัง ครับ
ถ้าถึงตรงนั้นแล้ว ผมเชื่อว่า ถ้าเราค้นหาไดโนเสาร์ได้
ครับ
พระเครื่องเราง่ายกว่าเยอะ
ถูกต้องนะครับเอาละแหมวันนี้นะครับได้ความรู้จากพี่โอ๊ตไปเยอะมากเลยนะครับพี่โอ๊ตคือปัจจุบันนี้พี่โอ๊ตก็เป็นคณะกรรมการตัดสินพระเครื่องสายจังหวัดราชบุรีด้วยนะครับ
ครับผม
อา
เดิมทีผมเป็นกรรมการตัดสินโต๊ะหลวงปู่หลิว
ครับผม
สมัยก่อนผมใช้ชื่อฉายาว่าโอ๊ตลูกแก
อืม
ผมได้เป็นคนเกิดราชบุรีแต่เผอิญว่าไปได้แฟนอ
ครับ อา
ยู่ที่ลูกแกเป็นเขตของจังหวัดกาญจนบุรี
ครับๆอืม
ผมก็ไปศึกษาเกี่ยวกับหลวงปู่หลิว
ครับ
พอหลังจากหลวงปู่หลิวผมก็มาเป็นกรรมการตัดสินโต๊ะพระจังหวัดกาญจนบุรี
อืม ครับ
จนณปัจจุบันผมได้มีโอกาสกลับมารับใช้ จังหวัดราชบุรีจังหวัดบ้านเกิดของผม
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นจังหวัดเดียวกับ
อืม คุณพ่อผมเกิดราชบุรีเหมือนกัน
ก็ ใช่คุณพ่อพี่อยู่จอมบึงของผมอยู่บางแพ
นะครับผม จอมบึงครับครับผมครับ
ผมก็เลยใช้ฉายาปัจจุบันว่าโอ๊ตบางแพ
อา อา ครับแล้วแนวทางในการตัดสินพระเครื่องเนี่ยคือในมาตรฐานของตัวพี่โอ๊ตนี่คือต้องยังไงครับ
ผมคิดว่า งานประกวดหรือโต๊ะตัดสินพระเครื่องเนี่ยมันเป็นฟันเฟืองสำคัญของ
ครับ
ความนิยมของพระเครื่องเลยนะ
อืม
เพราะกรรมการที่ทำหน้าที่ตัดสินเนี่ย บ่งบอกเลยว่าพระจะน่าเล่น น่าเก็บหรือไม่น่าเก็บ
ครับ
ถ้าพระไม่ดังจริงคงไม่มีในรายการประกวด
ครับ
ผมขอแยกอย่างนี้ในการตัดสินพระเครื่องหรืองานประกวดเนี่ย
อืม
มันมีความศักดิ์สิทธิ์หลักๆอยู่2อย่าง
ครับ
ความศักดิ์สิทธิ์อย่างแรกคือความศักดิ์สิทธิ์ของรายการพระ คนเขาอ่านเนี่ยเขารู้ว่าเอ้ยพระเนี่ยเหมาะสมที่จะเข้ามามีในรายการประกวดหรือยัง
อืมๆ
อายุอานามความหายากความนิยมมันถึงไหมใช่
ถึงไหมถึงไหม อาครับผมครับ
สองคือความศักดิ์สิทธิ์ของตัวกรรมการเอง
อืมการตัดสินความยุติธรรมอะอาครับ
ความยุติธรรมใช่ คุณสมบัติของการกรรมการเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณดูพระเป็นอย่างเดียว
ครับ
ถ้าคุณขายพระเก๊
ครับ
คนก็รู้ว่าคุณเล่นพระเก๊แล้วคุณเป็นกรรมการแล้วเขาจะเชื่อถือได้
อืม ได้ไง อืม
ในพระที่คุณตัดสินได้ยังไง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ผมมีความเชื่ออย่างนี้ว่า คุณธรรมของกรรมการที่ตัดสินในโต๊ะเนี่ยมันสำคัญตรงไหนรู้ไหมครับ
อืม
พระจะแพงจะนิยมหรือไม่นิยม ถ้ามันเกิดการโกงการตัดสินขึ้นเนี่ย
อืม
คุณซื้อพระแพงมาแล้วคุณส่งประกวดคุณล้มแชมป์เก่าได้จริงคุณติดที่หนึ่งได้จริงผมเชื่อว่าใครก็อยากจะซื้อพระแพงมาส่งประกวดเพื่อล่ารางวัล
อืมครับผม
แต่เมื่อไหร่ที่ซื้อแพงมาแล้วก็มาโดนโกง
มันล้มไม่ได้สักที
ซื้อแพงมาแล้วก็มาโดนโกง
อืม
ใครอยากจะซื้อพระแพงอ่ะผมถาม
ครับผม
พี่เอฟ
อืม
ใช่ไหมฉะนั้น คุณธรรมและความมาตรฐานในการตัดสินของโต๊ะพระเครื่องเนี่ยผมถือว่านั่นอ่ะ
ครับ
คือสิ่งที่กรรมการทุกคนต้องตระหนัก
ครับผม
เพราะถามว่าถ้าพระมันยังศักดิ์สิทธิ์ยังเล่นอยู่ ยังเล่นหากันอยู่วงการนี้ ยังอยู่ไปได้อีกร้อยปีมันดีกับใครมันไม่ได้ดีกับผมมันไม่ได้ดีกับสมาคมมันไม่ได้ดีกับใครมันได้ดีกับตัวคุณเอง
ครับ อืม
แล้วมันจะแผ่อานิสงส์
ครับ
ไปถึงพระท่านเองที่ยังมีคนเล่นหาต่อไปแผ่อานิสงส์ไปถึงเด็กรุ่นหลังๆที่จะเข้ามาเล่นพระในสายที่เราเป็นกรรมการดูแลโต๊ะนั้นอยู่
อืม ครับผม
ผมก็
อืม
ต้องฝากตรงนี้ให้กรรมการทุกๆท่านคือคนที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมีแต่
ครับผม อืม
ที่ยังดีไม่พอหรือยังไม่ดี
อืม ครับผม
ก็ ช่วยกัน
จะได้เอาไปเป็นข้อมูล
ช่วยกันเรื่องตรงนี้นิดนึง
นะฮะ ครับผมเรียกได้ว่าคือทั้งหมดนี้ก็เป็นแนวคิดนะฮะเป็นสิ่งที่ทางสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยก็คือต้องการที่จะให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้นนะฮะในทุกๆสังคมในทุกๆการประกวดอยู่แล้วนะฮะซึ่งสบายใจได้ครับ
โอเคครับ อย่างทุกวันนี้การแก้ปัญหาของโต๊ะราชบุรีที่ผมกับพี่สถิต
ครับ
ซึ่งเป็นประธานภาค
ครับ
ของผมทำกันก็คือโต๊ะราชบุรีโต๊ะเมืองกาญ ตัดสินเสร็จก่อนคืนพระเราจะต้องโชว์10 นาที
ครับ
ที่1ห้ามหายจากตู้
อืม
1 2 3 4ต้องอยู่ในตู้เพื่อให้คน
อ๋อ ครับผม ได้เห็น
ถามได้ว่าทำไมถึงแพ้
ทำไมถึงได้ที่หนึ่งตรงไหนยังไง
ทำไมถึงชนะ ไม่ใช่ว่าที่2มาที่3มาที่1หายไปไหนไม่รู้
หายไปอ๋อนี่เอาแล้วครับแหม
อันนี้คือมาตรการของโต๊ะพระจังหวัดราชบุรีและจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ อืม ครับคือตอบทุกข้อสงสัยได้เอาละครับวันนี้นะขอบคุณพี่โอ๊ตบางแพเป็นอย่างสูงครับที่มา
ใช่ ขอบคุณ
ร่วมพูดคุยในรายการของเรานะครับคุณผู้ชมครับหมดเวลาของรายการพระเครื่องเมืองสยามแล้วนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากติดต่อรายการแนะนำรายการของเราสามารถติดต่อรายการของเราได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับช่องทางที่1 Facebook Fanpage Miracle Channel TV ครับคุณผู้ชมสามารถโทรศัพท์และเขียนจดหมายมาได้นะครับตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ทางด้านล่างครับหรือว่าจะส่งมาทางอีเมลของเราก็ได้ครับที่ miracle_ch@hotmail.com ครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการไปดูนะฮะรายการของเราย้อนหลังสามารถไปดูผ่าน YouTube ได้ครับโดยพิมพ์คำว่า Miracle Channel TV Thailand ครับคุณผู้ชมครับก่อนจากกันในวันนี้ขอให้บารมีและความศักดิ์สิทธิ์ของพระเครื่องพระบูชาทุกองค์นะครับที่เราได้รับชมได้โปรดดลบันดาลให้คุณผู้ชมทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญไม่เจ็บไม่จนครับวันนี้ผมและคุณโอ๊ตบางแพลาไปก่อนสวัสดีครับ